ทำงานได้ดีขึ้นแล้วนะคะอาการข้อเข่าเสื่อมตรงนี้มีเสียงก๊อบแก๊บไหมคะ
ดี ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้อยู่มันรู้มันหายไปจะเมื่อไหร่
ค่ะ
มันหนีไปไม่บอกเราเลย
ค่ะโหดีขนาดนั้นเลย
เวลามันเข้ามาหาเรามันบอกอ่ะเวลามันไปมันไม่บอกตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันไปไม่บอกเลยกูไปก่อนนะมันไม่ว่า
ค่ะ แปลว่าเร็วมาก
เร็วมากเหมือนอย่างกับคนทำตีใช่
อาการดีขึ้นเร็วมาก
อาชีพเป็นหมอนวด
คุณป้ามีอาชีพเป็นหมอนวดแต่ทีเนี้ยมีอาการเข่าเสื่อมแล้วก็นิ้วล็อกซะเองทำงานได้ไหมคะช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็ไปมั่งไม่ไปมั่ง
ค่ะเพราะเราปวดใช่ไหมคะ
อดทนหน่อยเพราะเราปวด
ค่ะลักษณะการปวดตรงไหนบ้างคะตรงนิ้วล็อกเนี่ย
ตรงนี้มากเพราะว่าเราเอามือไปเน้นเขากดเขา
ก็คือเรากด
กดเขาอย่างเงี้ยมันใช้กำลังแรงมากก็ปวด
ค่ะ ค่ะใช้กำลังนิ้วมากนะคะทีนี้
แต่กำลังนิ้ว
ปวดตรงนี้แล้วล้าวไปตรงไหนบ้างคะ
ขึ้นนี่เลย
โอ้โหขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ
ขึ้นนี่ลงมานี่เลย
ค่ะปวดไปทั้งตัวเลยว่างั้นเถอะปวดจากนิ้วนะคะลามขึ้น
จ้าจ้า วันไหนถ้านวดได้ 4-5 คนนี่ปวดมากนอนไม่ได้
ไหล่สะบักแล้วก็ล้าวลงเอว ทีนี้ข้อเข่าเสื่อมตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ทานดีบูลกี่ซองถึงเริ่มเห็นผล
3 ซอง
3 ซองเท่านั้นเอง
3 ซองแค่นั้นแหละ
ค่ะก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
3 ซองก็6 ครั้งกิน
ค่ะก็คือ3ซองเนี่ยทานดีบูลก็คืออาการปวดเนี่ยมันเริ่มเป็นยังไงเบาขึ้นหรือยังไงคะ
มันก็ค่อยเบาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนอนอยู่มันรู้มันหายไปจะเมื่อไหร่
ค่ะ
มันหนีไปไม่บอกเราเลย
ค่ะโหดีขนาดนั้นเลย
เวลามันเข้ามาหาเรามันบอกอ่ะเวลามันไปมันไม่บอก
ค่ะ
<laughs> ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มันไปไม่บอกเลยกูไปก่อนนะมันไม่ว่า
ค่ะ แปลว่าเร็วมาก
เร็วมากเหมือนอย่างกับคนทำตีใช่
อาการดีขึ้นเร็วมาก สุดท้ายนี้ใครมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดแขนขาบ่าไหล่ปวดเอวล้าวลงขามีการชาปลายมือปลายเท้าเป็นนิ้วล็อกข้อเข่าเสื่อมนะคะ สามารถสอบถามและสั่งซื้อเบอร์นี้ได้เลยค่ะเรามีโปรโมชั่นดีๆรอท่านอยู่ค่ะ